มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามของนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิต เจ้าของฉายา ตำนานร็อกอีสานของเมืองไทย ป่วยเป็นมะเร็งเต้านม รักษาหายราวปาฏิหาริย์อย่างพีสะเดิดนั่นเองค่ะ สำหรับพีสะเดิดนั้นเป็นนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตขวัญใจใครหลายคน เป็นนักร้องชื่อดังที่มีเพลงฮิตติดหูมากมาย เช่นเพลง สาวซำน้อย มันมากับความเมา สาวกระโปรงเหี่ยน คิดฮอดอยู่เด้อ ตีสองแล้วน้องสาว จีหอย รักคนโทรมาจังเลย ความต้องการทางแพทย์สูง คิดถึงคิดถึง เขาเคยเล่าถึงนาทีสุดช็อกที่เคยตรวจพบมะเร็งในวันที่มีทัวร์คอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่อง ไม่ห่วงสุขภาพที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อเขาไปตรวจร่างกายประจำปี พบมะเร็งเต้านม เขาเลือกรักษาตามความเชื่อส่วนบุคคล จนอาการดีขึ้นตามลำดับ ก่อนหายเป็นปลิดทิ้ง จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา10 กว่าปีแล้ว สำหรับบ้านหลังนี้ของเขาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นคุณแม่ระเบียบคุณแม่ของพีสะเดิดยังเคยขายของที่ตลาดเทศบาลชุมแพ เป็นตลาดที่เดินช้อปปิ้งมาตั้งแต่เด็ก เขาเคยเผยว่าเขาออกแบบบ้านเอง เป็นแบบบ้านสไตล์ยุโรปที่เข้ามาเมืองไทยในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งบ้านคุณตาของพีสะเดิดเป็นบ้านไม้แต่มีรูปทรงแบบนี้ โดยบ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยความทรงจำสมัยเด็กมากมาย พอโตขึ้นมีรายได้จึงได้สร้างบ้านหลังนี้ให้ความทรงจำเหมือนบ้านของคุณตาบริเวณรอบๆบ้านร่มรื่น มีต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์ออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่ง ซึ่งเป็นภาพบ้านที่เขาเคยโพสต์ภาพลงบนโซเชียล ทำเอาแฟนคลับเข้าไปชื่นชมในความสวยงามของบ้านกันอย่างมากมาย เช่น บ้านสวยจังไอพี พี่พีบ้านสวยมาก น้องอยากได้บ้านแบบนี้จังนอกจากนี้ยังมีเรื่องสำคัญเรื่องจุดหักเหของชีวิตและเส้นทางธรรมะ เขาเคยเล่าว่าช่วงที่ดังมากๆ สมัยร้องเพลงสาวกระโปรงเหี่ยน ก็เริ่มคบเพื่อนเยอะขึ้น สำมะเลเทเมา กินเหล้าสูบบุหรี่ เรื่องผู้หญิง มีหมด เงินตอนนั้นแทบไม่มีเหลือ แล้วผมก็เครียดมาก ช่วงนั้นยิ่งเครียดก็ยิ่งกินเหล้า งานก็มีผลกระทบบ้างเหมือนกัน แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เพราะอย่างแรกคือ ด้วยการที่เรารักแม่มาก ไม่อยากให้แม่เสียใจ แล้วเราก็เป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายของบ้านทั้งหมด พอมันเกิดปัญหาแบบนี้ เราก็แย่ทั้งจิตใจ ทั้งสภาพครอบครัว เพราะถ้าตัวเราแย่ ครอบครัวเราจะต้องแย่ด้วย แล้วมีน้องที่คอยดูแลวง ก็มาพาเราไปไหว้พระตอนนั้นเขาก็บอกเราให้ไปไหว้พระองค์นี้ ตอนนั้นก็ยังไม่ศรัทธา พอไปถึงกราบพระอาจารย์ แล้วท่านก็พูดว่า พรที่เราได้มาแล้วถ้าไม่รักษาต่อไม่ถือศีลห้าทุกอย่างเขาก็จะมาเอาคืนคุยกับท่านประมาณ2 ชั่วโมงกลับมาเราก็หยุดทุกอย่างเลยทำแบบจริงจังคิดถึงแม่และคิดถึงอนาคตตอนนี้ก็ปฏิบัติศีลห้ามาเป็น10 ปีแล้วแล้วก็เข้าหาธรรมะเยอะขึ้นเพราะพอตอนเราทุกข์มากทำให้เราอยากหลุดพระท่านเทศให้เรากลัวบาปพูดถึงพระพุทธเจ้าถึงสิ่งที่พระพุทธองค์ได้บัญญัติขึ้น และยังเล่าถึงนาทีสุดช็อกตรวจพบมะเร็งในวันที่คิวทองมีทัวร์คอนเสิร์ตต่อเนื่องไม่ห่วงสุขภาพเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อไปตรวจเลือดร่างกายประจำปีพบมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่เต้านมแล้วนมมันก็โตขึ้นมาเท่าลูกปิงปองกลัวมากตอนนั้นมันรู้สึกช็อกรู้สึกหดหู่กับชีวิตเพราะความเข้าใจเราคือเป็นมะเร็งแล้วต้องตาย เขาเลือกรักษาตัวตามความเชื่อส่วนบุคคลจนอาการดีขึ้นตามลำดับก่อนหายเป็นปลิดทิ้งจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า10 ปีแล้ว หมอให้ยามาแล้วก็นัดที่จะผ่าตัดทำคีโมแต่ผมโทรไปปรึกษาพระอาจารย์ที่เคารพนับถือท่านก็ให้นึกภาพว่าสมมุติใครมาทำเราคนหนึ่งไปสู้กับเขายังไงมันก็ไม่จบผมก็เลือกเน้นมาทางทำใจให้สบายโดยการภาวนาแผ่เมตตาทานอาหารปลอดสารพิษท่านก็ให้ยาสมุนไพรมากินควบคู่ไปด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างนั้นก็ว่าได้ผ่านไป6 เดือนไปตรวจค่าเลือดเริ่มดีขึ้นเชื้อน้อยลงพอผ่านไป1 ปีก็หายเป็นปลิดทิ้งเป็น10 กว่าปีแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตหันมาเอาใจใส่สุขภาพมากขึ้นเน้นทำงานหารายได้พอเลี้ยงชีพ ชีวิตที่เคยอยากทัวร์คอนเสิร์ตมีงานเยอะๆณเวลานั้นที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยผมก็เริ่มหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นเน้นทำงานให้มีรายได้เลี้ยงชีพแล้วก็ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ไปก่อนหน้านี้อยากมีบ้านหลังโตไว้คอยต้อนรับเพื่อนฝูงพี่น้องญาติมิตรอย่างที่ตรงนี้ซึ่งอยู่ในกรุงเทพมีบ้านรูปลักษณ์สามเหลี่ยมเล็กๆผมตั้งใจที่จะสร้างบ้านหลังหนึ่งไว้ตรงที่ดินว่างจะสร้างให้มันใหญ่โตมากขึ้นสัก2 3 4 ชั้นอะไรก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนความคิดว่าผมไม่สร้างบ้านเราไม่จำเป็นต้องอวดใครเราไม่ต้องใหญ่โตสุดท้ายเราก็นอนอยู่ในห้องเล็กๆแล้วก็แอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้างเราก็นอนได้เราก็อยู่ได้ผมก็ให้เนี่ยเป็นหญ้าแบบนี้แล้วก็ปลูกผักกิน ก็จะมีพวกใบยี่หร่าตะไคร้แล้วก็มะนาวมะเขือแล้วก็จะมีพวกกระเพราแดงกระเพราขาวมีกล้วยแล้วก็มีมะละกอใบชะพูนี่ก็ขึ้นเองเต็มเลยโดยที่ผมไม่ต้องปลูกผมมั่นใจและสบายใจว่ามันไม่มีสารพิษ เป็นบ้านหลังงามที่บ้านเกิดของนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตชื่อดัง หลังจากผ่านพ้นวิกฤตมาก็หันมาปลูกผักปลอดสารพิษ ดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากยิ่งขึ้น ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ